สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พา FC จากศรีสะเกษ มาลองรถพี่น้อง มาลองมาดูรถ Komatsu PC 120-6นะครับ วัน ตัวนี้รุ่น 6 100% Made in Japan ปุงกีใหญ่ครับปุงกีใหญ่ จะล้วงดูไหม เมื่อกี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับพี่น้อง โอ้หม้อน้ำอลูมิเนียมเลย 4D95 ครับ4สูบเทอร์โบ Direct Injection ช่วงล่างนี่ roller 7ตัวครับ ก็ใช้ roller ข้างบนอีกตัวหนึ่ง แท็กกว้าง นี่เป็นการ test ให้ดูนะครับ ไม่มีดินให้ล้วง เขากำลังคุยกัน boom arm arm เสริมแผ่นเหล็กด้วยครับ ตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ร้อนครับแอร์ไม่เย็นใช่ไหม แอร์ร้อน
เรา ไปเดินตามงานก็เดิน
นี่
ตามงาน
อ๋อเดี๋ยวให้ช่างรินมานะรินสุดยอด
เดี๋ยวว่าจะไปสายโทรหนึ่งอยู่
บอ สายโทร12เดี๋ยวเข้ามาเองเข้ามาที่บ้านเลย
มันไม่ทน ผมมีหลักตามงานปกติ ครับเลยนายงานทำมากี่โมง ครับไป
เพิ่นสิลองจกเบิ่งว่า เอา เดี๋ยวลองบ่
ไม่ผมขับตัวนี้ไม่เป็น
นี่รุ่นอ๋อ ให้เพิ่นจัดการให้เพิ่น
เดี๋ยวจัดการเลยเพิ่ง
เบิ่งเอาเนาะ เอา สมมุติว่าพนักงานขับ ตอนนำจะเคลื่อนนิดนึง แต่ข้างล่างไอ้แจ่มอยู่เด้ อ่ะ ลองแล้วพี่น้องลองเทสแล้วครับ อ่ะจกให้ดู โอ้ปุ้งกีขยาย ปุ้งกีนี่พอๆกับ313 D2GC ครับ จัดให้ดูหลังบ้านเลย โอ้ เขาบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct CD95 Turbo จะซ่อมง่ายนะครับดูแลง่าย บูมอาร์มก็ไม่มีปะเพียงแต่ไม่ได้ล้าง ก็เลยเปื้อนครับเปื้อนน้ำมัน โอ้ฟาดพี่น้องฟาดจริงโอ้มีคุณปูอยู่ด้วยนี่ คุณปูครับเทรลเลอร์คุณปู คุมให้ดู ตัวนี้ก็น้ำหนักก็12 ตันครึ่งครับประมาณนี้ Komatsu รุ่น 6มา FC จากศรีสะเกษมาดูรถ โอ้ฟาดจริงครับ ดูการทำงานก็คล่องตัว แต่ว่า ลูกพี่เขาขับเด็ดจริงๆ โดยรวมก็โอเคครับหม้อน้ำใหญ่ แล้วก็เครื่องยนต์4สูบ เร็วแรง ได้ใจจริงครับ โอ้ ตัวเดินไฮเดตนะครับไฮเดต ตัวเดินใหญ่ครับตัวเดินใหญ่โซ่ยัง เต็มอยู่ แล้วก็ sprocket เหลือเยอะครับ ตัวนี้ถ้าล้างอัดฉีดหน่อยก็ น่าจะรอครับน่าจะรอเหมือนกันเอาให้อยู่หมัด ปุงกี้ใหม่ครับ ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ตัวนี้เปิดที่55ครับ55 หมื่น เดี๋ยวให้เขามาต่อรองกันเอา ใส่ฟันปีศาจด้วยครับ ปั๊มเดิมน้องปั๊มเดิม ปั๊มเดิมแล้วก็เครื่องยนต์ก็เครื่องเดิม แต่ว่า roller 7ตัวครับ เสริมหน่อยเสริมหน่อย เอาให้เต็มครับ เห็นว่าหัวยาวนี่จะปล่อยเหมือนกันพี่น้อง นะครับหัวยาว ว่าจะปล่อยเหมือนกัน เรียบร้อยครับ เทรถเรียบร้อย หัวยาวนี่ หัวอาจจะเก่านะครับนะ แต่ว่าเครื่องดีอยู่ สองเพลาซะด้วยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ ท่านใดสนใจก็ 0982723752 ครับ หรือจะเอาแพ็คคู่ก็ได้พี่น้อง เทรลเลอร์คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 180,000 190,000 นะครับ สองเพลาน้อง สองเพลา เครื่องยนต์น่าจะ 6DF อะไรนะครับนะ ประมาณ 165 อ่ะ ยกตัวให้ดูก่อน กดใหม่ครับ <laughs> จะลอง สุดยอดครับ สนใจก็เข้าดูได้หรือว่าสอบถามได้ครับ ที่ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ